คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ชาวเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับช่องน้องมหาสล็อตนั่นเองนะวันนี้เราก็มาตามเกมมาจองเวสองกันอีกแล้วทุกคนวันนี้เนี่ยมีอัตราการตรงการแตกมาในตัวกลุ่มอีกแล้วนะก็เป็นมาจองเวสองนี่แหละอัตราการแตกไม่ได้สูงไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเทคนิคมาลองเล่นกันนะเทคนิคหรือสูตรนั่นเองนะใครอยากตามอัตราการตรงการแตกหรือว่าเทคนิคเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเลยนะครับผมนะก็มีตัวกลุ่มวัฒนธรรมอยู่ในนั้นเองนะครับผมมาเข้าเกมมาด้วยนะ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทวันนี้โอ้โห ทุนสูงจัด <laughs> เอาเริ่มต้นมาที่เราเทคนิคที่เราจะเล่นในวันนี้นะก็เป็นเปิด bet หลอกนะทุกคนนะเปิด bet หลอกก็คือเริ่มด้วย bet หนึ่งกดมือก่อนหนึ่งทีทุกคนนะ และเดี๋ยวเราไปเล่น bet
一点红
combo เลยเหรอ combo เลยหรือเปล่าแรงนะอย่างเงี้ยแรงนะ
一点红
โอ้
前
เรียบร้อยฮะจะเปิด bet หลอกโดนหลอก bet ซะแล้วกู
五条
โอ้โหเรียบร้อยด้วยก่อน แม่ง bet หนึ่ง combo หนัก แทนที่ตะกี้เนี่ยเราไปเล่นกัน bet ห้า bet หกเนี่ย น่าจะสามสี่ร้อยได้ละน่าจะ up กันเร็วละ อ่ะไม่เป็นไรทุกคนยังเหมือนเดิมอยู่กดเป็นหนึ่งไปหนึ่งทีทุกคนนะแล้วก็กด bet ห้า auto สามสิบไปเลยทุกคนนะ ถ้าใครที่ทุนไม่เยอะเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น bet น้อยๆอ้าวไอ้เหี้ย free game what มันจะโบ๊ะบะไปไหนทุกคน คือพอสมมติถ้าใครที่แบบอะไรวะเนี่ยติดขัดไปแล้วนะคือถ้าใครนี่ทุนไม่ได้เยอะอา bet หลอกเนี่ยกดเป็นหนึ่งไปหนึ่งทีแล้วจะเล่น bet สองหรือ bet สามก็ได้ทุกคน auto สามสิบไปมันก็ไม่น่าจะเกินใจของที่ใครจะเล่นนะทุกคนนะถ้าไม่ได้เล่นทุนแบบหลักสิบนะ แต่ถ้าเล่นหลักสิบเนี่ยสี่สิบห้าสิบเนี่ย ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดถามมาเล่นได้ไหมเล่นได้ทุกคนนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ แตกง่ายเหมือน bet เหมือนทุนอื่นๆที่เราเล่นกันนะทุนก็คือแบบสำคัญเหมือนกันนะบางคนอาจจะคิดว่าทุนไม่สำคัญหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะทุนสำคัญเพราะว่ามันมีส่วนในการที่เราจะปรับเปลี่ยน bet นั่นเองนะก็คือจะเล่น bet นั้น bet นี้ได้น้อยลงนั่นเองถ้าทุนเราน้อยนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทเราจะไม่ว่ากันนะนะว่าใครทุนน้อยทุนหนักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างบหรือว่าต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะเราจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าเฮ้ยแม่งมึงเล่นแต่ทุนน้อยมึงจะไปรอดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนอาจจะไม่ได้มีทุนหนักเนาะเราจะไม่ว่ากันเรื่องนี้นะ
一点红
ก็ยังไงหรือว่าใครที่เล่นเทคนิคหรือว่าสูตร step นี้ไม่ได้เนี่ยก็ ลองหาได้นะเพราะว่าในช่องเนี่ยผมเคยเล่นไว้อยู่ทุกคนเทคนิคของของคนเล่นทุนน้อยนะครับผมนะ เออ ไปแล้วนะกดมือต่อ
两倍
ไปสวย
五倍
หนึ่งร้อยหนึ่งบาทแล้วนะกดมือขึ้นเรื่อยๆนะ ถือว่าดีแล้วนะก็กดไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ยังยังย้ำถ้ามันแตกก็ย้ำไปเรื่อยๆได้เป็น bet หลอกแล้วนะต่อไปเนี่ย bet ที่เราจะเล่นจริงๆเนี่ยก็ จะถอยลงดีวะทุกคนนะเป็น bet สามอ่ะทุกคนนะ bet สามกดมือไป ที่จริงอ่ะ bet หลอกอ่ะคือให้กด bet น้อยๆก่อนอาจอาจจะสักสิบรอบหรือว่าห้ารอบนะทุกคนนะกดมือไปอย่างที่ผมกด bet หนึ่งแบบหนึ่งครั้งไปเมื่อกี้แล้วก็ค่อยปรับมาเป็น bet แบบดูสูงๆเลยคือโดดเลยนะก็คือจากหนึ่งมาห้าเลยนะทุกคนนะไม่ใช่แบบหนึ่ง สอง สามอันนี้เขาเรียกว่า bet โดดทุกคนแต่ถ้าเป็นไล่ bet นั่นก็คือหนึ่ง สอง สามนะทุกคนนะถ้า bet โดดก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าหรือว่าสอง ห้า สอง สามไอ้สอง สามมันไม่โดดดิ นะมันใกล้กันสอง สี่เออสอง สี่ สอง ห้าทุกคนนะประมาณนี้ อ่า ออโต้ไป ก็อยากได้กิจกรรมแจกกันไหมทุกนะยังไงเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบได้กำไรกันเยอะมากขึ้นละเนาะก็ถ้าอยากให้มีกิจกรรมจงกิจกรรมแจกกดติดตามด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมว่าเฮ้ยติดตามมานานแค่ไหนแล้วอยากได้ทุนเพราะอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะผมมีแจกแน่นอน ก็อาจจะไม่ได้แจกมากนะผมไม่ได้เป็นช่องโตแบบช่องรวยๆอย่างคนอื่นเขาอะไรเงี้ยก็ เล่นได้เท่าที่เล่นเนาะเพราะว่าเราก็เล่นกันแบบทุนน้อยก็คืออารมณ์เดียวกับคนที่เขาเล่นกันแบบ ปกติทั่วไปแล้วนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบเล่นแล้วแบบใส่หนักจัดเต็มขนาดนั้นบางคนเนี่ยทุนหมื่นทุนแสนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เล่นเบ็ดสูงๆกันก็โอ้ยจัดหนักจัดเต็มกันได้มันบันเทิงแล้วนะ อ่ะ ขึ้นมาเป็น bet สิบไปเลยแล้วนะก็คือ bet โดดอีกแล้วนะสังเกตดูว่า bet สามมา bet สิบ bet ห้าไป bet สาม bet หนึ่งมา bet ห้าอะไรอย่างเงี้ย
二条全中
เรียบร้อยถ้าได้ combo ดีๆสักรอบนึงนี่บอกเลยว่าไหลยาวนะเนี่ยทุกคนนะ ไปฮะกดมือเรื่อยๆ
五条
ไม่ออกว่ะ
五条
两倍อ่ะทุกนะลอง auto ไปดูแล้วกัน auto ย้ำไปอีก นี่เหลือแค่ร้อยเดียวแล้วนะทุกนะไม่น่ารอดว่ะ ก็ถอยมาเป็นสามเหมือนเดิมทุกคน กดมือบ้างละกันกดมือบ้างละกันนะเรา auto กันเยอะละ เออ เออ เอาหน่อยเว้ยไอ้หนุ่ม จัดมาสวยๆทุกนะเออ ได้เว้ยเฮ้ยมานะเนี่ยทุกคน
二条，五条，两倍，三倍，五倍。
สามร้อยสิบสองบาทโอเครอดแล้วทุกนะไปกันต่อแล้วก็อัพ bet ขึ้นสูงเหมือนเดิมทุกนะรอบนี้ขอเป็น bet เจ็ดแล้วกันนะ เปิด auto สิบไปก่อน ไล่ไปเรื่อยๆทุกคนนะเทคโนเทคนิคมันไม่มีคำว่าตายตัวนะครับผมนะบางคนอาจจะคิดว่าแม่งเทคนิคต้องเล่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่จำเป็นนะทุกคนนะเพราะว่าเทคนิคเนี่ย มันบางครั้งมันก็ใช้ได้บางครั้งมันก็ไม่ใช้ใช้ไม่ได้เนาะ ก็อย่างที่ทุกคนแบบมาบางคนเนี่ย อ่ะมีบ่นมาว่าเอ้ยไปเล่นตามผมแล้วเทคนิคเนี่ยกูไม่เห็นเล่นได้ตามมึงเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกนะ ก็มีผมไปเล่นตามคนอื่นไม่ได้ก็มีเหมือนกันทุกนะเพราะว่าเทคนิคแต่ละเทคนิคเนี่ย พอมันห่างช่วงเวลาหรือว่าพอมันห่างแบบเกมที่เล่นหรือว่าเกมเล่นไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็เล่นเหมือนกันไม่ได้นะนะ แล้วก็เทคนิคเนี่ยมันไม่ได้มีแบบบอกว่าเอ้ยถ้าเล่นเทคนิคนี้เนี่ยได้แน่นอนจากผู้พัฒนาไม่มีแล้วนะมันอยู่จากการสุ่ม เออ ก็เลยต้องใช้ความพยายามไม่น้อยนะตอนนี้โดดขึ้นมาที่ เจ็ดแปดร้อยกว่าบาทแล้ววายลงดอกนี้สวยงาม combo มาต่อยี่สิบสี่บาท combo ลงอีกห้าบาทอ่ะ พอหอมปากหอมคอแล้วนะได้เยอะอยู่แล้วนะ โอเคสวย ลองถอย bet ต่ำบ้างดีกว่าแล้วนะ โดด bet เหมือนเดิม bet สามนี่จะเป็น bet ตัวตั้งตัวตีแล้วนะคือถ้าเราเล่น bet หนึ่งกดไปรอบรอบสองรอบหรือว่า auto ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องวกกลับไปหาแล้วนะ ก็คือไปเล่น bet อื่นได้เลยนะทุกนะ bet หนึ่งเนี่ยปล่อยไว้เลยนะ bet หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเอาไว้ยามฉุกเฉินทุกคนแบบในทุนเราจะหมดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะไม่เล่นกันแบบย้ำๆกันเยอะเพราะว่ายังไงเล่นไปเนี่ย combo ก็ออกมาดีแต่ว่าจ่ายไม่ได้สวยไม่ได้สูงอะ
五条，三筒，五条，东园一点红，二条，
มาเว้ย super mega ร้อยห้าสิบไป อ่ะ เปลี่ยน bet ทุกนะต่อไปก็ยังวกอยู่กับ bet เจ็ดเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกนะ bet นี้เป็น bet ที่ผมชอบมากๆคือหลังๆมาเนี่ยเริ่มติด bet เจ็ดอะเล่นแต่ bet เจ็ด bet เจ็ด bet ห้า bet สามนะคือเริ่มเว้นช่วงเว้นห่างมาละ แต่ถามว่าเอาโว้ยสวยวายลงดอกนี้หกร้อยบาทเออ ได้อยู่นี่หว่าไอ้หนุ่มแปดร้อยหนึ่งบาทอะ พันเจ็ดหน่อๆไปตรงนี้ยังเหลือ auto อีกตั้งยี่สิบเก้าหมุน เอ้า scatter เรียบร้อยฮะเข้า free game อุ้ย free game นี้รอบที่เท่าไหร่แล้วคนรอบที่สองรอบที่สามแล้วเนาะ
二条，
โอ้ ทำไมดูจากการ free game แล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยทุกคน
二条，
อ่ะวายลงนะเชื่อมห้าจุด ห้าขีดก็โดน โดนเป็นแผงตรงนี้สามร้อยกว่าบาทโอเคสวยแล้วนะตรงนี้นะ เรียบร้อยตัวทองยังมาอีกสามตัว combo ไปโอ้ยโอ้พันสาม โอ้ยมาแล้วนะ สองพันสองเข้าไปดอกนี้เรียบร้อยวายตรงนี้ยังมีตัวลงมาต่ออยู่ combo มาให้สุดพี่น้อง
筒
มาสามจุดวายลงตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทโอ้ยยังไม่หมดเหรอ combo เอาดิไอ้หนุ่มโอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทสวยแล้วนะตรงนี้นี่คือพอใจแล้วจะแตกไม่แตกกันแล้วแต่เลย auto ที่เหลือแล้วนะ ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ โอเค เรียบร้อยนะทุกนะสวยอยู่หมด auto นี้ก็พอละทุกนะ
筒。
ยังมี combo ลง combo เล็กให้กัน อืม อืมไหลยาว อย่าให้มันลงถึงไอ้นี่อะทุกนะประมาณนี้แล้วกัน สี่พันสิบเจ็ด บาทเนาะก็ใครชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวกลุ่มพัฒนาลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้ไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับผม